นานหวัดดีครับผม วันนี้บรรยากาศมันได้เราทำกินกันละครับผม วันนี้เรามาเอาใจใส่กับแกล้มนะวันนี้คือวันที่เราทำกินวันนี้ วันนี้เราท้ายคือวันสงกรานต์นะ อ๋อไม่ใช่วันที่สิบสองพรุ่งนี้คือวันสงกรานต์ นี่เรามาเอาใส่กับแกล้มเลยนี่เลย เราได้วัววุ้นมานี่เป็นวัวบ้านเลยครับนี่ดังดอกจอกปลาหลายสามสิบกลีบเนื้อติดมันอยู่ในนี้มันเลยนี่เราล้างทำความสะอาดอย่างดีมันเลย วันนี้เรามาต้มซุป น้ำใช้สูตรพริกแกงอย่างกันอ่าเรามาเล่นเราทำกันดูนี่เราล้างทำความสะอาดเราเสร็จเรียบร้อยมาแล้วนี่ พริกแกงเราเสียบมาแล้วเดี๋ยวเราย่างต้านนะครับเราย่างต้านนึงเราเราเราบีใส่ลงไป เหมือนที่ว่าเราต้มปลาพงในวันก่อนนะครับอ่า มา ใส่เกลือเลยว่าน้ำกับปรุงเนี่ยอืม ข้าแก่ หวานข้าแก่ใส่ลงไปก่อนเลยครับ อ่า ใส่ลงไปอ่าสักประมาณ สามสี่เวนสี่ห้าเวน เอาส่วนที่แก่มันเลยนะ อ่าตรงนี้กลับเหมือนเดิมไกลนี่ผมมาเลยผมบอกอยู่ประจำเลยครับเวลาไม่กับในไกลนี่มันจะมีหัวแกนอยู่กับนี่ไม่ว่าเราไปต้ม หรือเราไปทิ่มเครื่องเราต้องทุบหัวแกนนี้มันออกก่อนนะครับนะมันจะมิ่นจันเลยมันจะมีความคมกับอ่านี่มาเลยเห็นตัวเลย อ่านี่นี่กับนี่ นี่เนี่ยมันมันคือหัวแกนไกลครับนี่นี่มันเหมือนว่ามองนี่เราเราตีออกเลยครับทุบออกเลยครับอ่าก่อนที่เอาไปทำอาหารนะครับนะ อ่า เราหัวมงนี่ออกเลยครับอ่าก่อนนี้เราเอาไปทิ่มเครื่องแต่ว่าก่อนนี้เอามันไปต้มไรนะ มันเป็นวัววัวมงไก่เนี่ยออกเลยครับอืม ซึ่งไก่ควานเจียงเจียงเลยครับ อืม ควันลงไป หลายปักกี้ ตบหลายปักกี้น้อยๆ ความลงไป อ่าซึ่งเราใช้วัวเทียมวัวอ้อมด้วยนะแต่ว่าวัวเทียมวัวอ้อมมันเราจะใช้ตีหลังนะเพราะว่าแมนเดี๋ยวมันจะเปื่อยหมด อ่าตึงกะ ใส่เนื้อลงไปเลยครับ อืมนี่ได้วัวบ้านเลยครับวัววุ้นกับอ่าวัววุ้นนี่ร่องรอยนี่เลยอ่าก็ก็ก็ตำตุ้งมาร่องรอยกับต้มลมมันอยู่ในหมดทุกอย่างเลยครับ อ่า อืมเต็มหม้อพอดีเลย หมักเลยนี่เราล้างทำความสะอาดอย่างนี้นะ แต่นี่ไม่ต้องว่วนไม่ต้องไล่ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยจนตาว่ามันขึ้นฟองครับนะมันขึ้นฟองซึ่งเราจะมาเจอฟองนั้นให้ออกให้ได้มากที่สุดนะครับนะเพราะว่าฟองตัวนั้นแหละมันจะทำให้น้ำซุปเราอัน อ่ามันข้น มันไม่มีความใสครับเพราะอย่าลืมว่าเราต้ม อ่ามันต้มแซ่บอะไรมันต้มต้มแซ่บ มันจะเป็นประมาณพริกแกงอะครับต้มแซ่บพริกแกง น้ำตรงใสครับอ่าซึ่งเราเราพริกแกงเนี่ยยางครับยางให้มันเกิดความหอมมันมีความเกลี่ยมครับซึ่งเดี๋ยวเรา จ่ายแทนพริกสดอ่ามันอีกแบบนึงละครับผมอ่าซึ่งนี้เรามา เรามาตั้งทิ้งไว้เลย อ่าซึ่งต่อเดียว เรามาเจอฟองติงตอนนี้พอปรุงเดี๋ยวเรามาเล่เรามาเจอฟองติงถึงเราปรุงรสไว้ นิดน้อยถึงเดี๋ยวเรามาตุ้นไฟอ่อนข้องร้อยมันคอยนานเชื่อโมงท้องอย่าโมงท้องน้ำซ้ำน้ำกาแล้วแต่ครับผม เดี๋ยวเรามาเล่กัน อ่าเห็นไหมครับพอว่ามันปรุงปุ๊บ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 ปันนี้แล้วก็เจอฟองออกเลยครับผม ฟองพยายามเจอให้ได้มากที่สุดนะครับนะเพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้น้ำซุปเรา อ่ามันมีความข้นนะครับนะ อ่าน้ำซุปมันจะไม่ใสครับ อืม หอมอย่างแรงครับนี่แกนี่ก็หอมกุ้งกังเมืองเลยหอมกินสมุนไพรนะกินสมุนไพรที่เราใช้ไป อ่าเป็นหัวบ้านเลยครับ เราล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยครับ อืม ซึ่งไม่มีอะไรยากเลยครับเมนูนี่ง่ายๆเลยครับแกมันต้องจ่ายเวลาเท่านั้นเองครับนั่นที่จ่ายเวลานานครับแต่ว่าไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เกลือ ว่ำลงไปก่อนเลย ผงวิเศษ ว่ำลงไปก่อนเลย อย่างนี้ครับ ตั้งทิ้งไว้ปานนี้เลยครับตั้งทิ้งไว้ปานนี้เลยจนตาว่ามันได้ความเปื่อยที่เหมาะสม ตามที่เราต้องการแล้วความนุ่มความเปื่อยอ่าต่อเดี๋ยวน้ำซุปมันจะมีความเข้มข้นขึ้นมาเองครับเพราะว่า เราใช้เวลาในการตุ้นความมันความหวานของเนื้อมันจะออกมาในน้ำซุปเองครับเราใช้แค่เกลือกับผงชูรสแค่นั้นเองครับถึงก็เดี๋ยวเพราะว่ามันน้ำแห้งเราเติมน้ำไปไหมนะครับนะถึงอันนี้เราแล่พอได้ความนุ่มที่เหมาะสมแล้ว เรา มาใส่หัวหอมหัวเทียมแล้วก็เรามาบีบน้ำมะนาวแล้วก็บีบพริกแห้งถึงเรามาทำการจิ้มเหมือนกันครับผมข้องร้อยมันคอยคอยนาน ดงไฟอ่อนเหมือนเดิมครับช่องน้ำซ้ำน้ำพอได้ความนุ่มถึงเราคอยมาเล่กันต่อเดียวผม นานข้องร้อยมันคอยนานจริงๆกับผมนี่มาเลย ซ่องน้ำซ้ำน้ำเลยครับผมดีใส่เลยอ่าตรงนี้เกือบได้เตเดียวนะนี่เรามาเลยเครื่องเครื่องมันอันนาน อ่ามี ทั้งหมดเนี่ยครับนี่พริกพริกนี่นั่นคือว่าเราป้าไปย่างไว้ไปนะอ่าตอนเล็กๆร้อนเราเพิ่งย่างมันมันจะนิ่มก่อนแต่ว่าพอว่ามันเย็นตัวลงมันมันจะกรอบกับอ่านี่เราย่างตั้งไว้เป็นพริกแกงนะซึ่งอันนี้เราใช้หัวเทียมหัวหอมไปเลยอืม หัวเทียม หัวหอมใบกรูด อ่าเหตุผลที่ผมเพิ่งมาใช้พอเราเรียกว่าความนุ่มมันเกือบได้แล้วนะครับเราเพิ่งมาใช้ทีหลังเพราะผมจะไม่ใช้ไปก่อนหัวที่แรกครับถ้าใช้ไปหัวที่แรกกี่แรกว่าเนื้อมันจะจ่ายเวลาค่อนข้างนานนะ ว่ามันจะเปื่อยครับของโมเนียมันจะเปื่อยเละผสมไปกับน้ำมันจะทำให้น้ำแกงเราไม่มีความใสครับมันจะทำให้คนผมก็เลยมาใช้ทีหลังครับอ่าถึง เราก็ อืม พริกแห้งที่ว่าเราตึเรายางไว้เด็กๆใหญ่นี่มือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยไม่เลยนะครับยีเลย อ่าเห็นไหมครับ ยีลงไปเลยปึ๊บปึ๊บอืมความเผ็ดความไรก็ตามความชอบไอ้ยาหอมอย่างแรงเลยครับพริกพริกมอกครับ อืม ต้มแซ่บเครื่องในรวม สูตรพริกแห้งย่างครับอืมถึงอันนี้ บีบต้มหน้าไปเลยบึ๊บ เอาต้มหน้าบึ๊บอืม ให้ต้มหน้าไปเลย หอมกรุงกลางกรุงกลางเลยครับผมผมบอกว่าพอใส่พริกแห้งนี้ลงไปถึงคือว่าหอมกรุงกลางกรุงกลางจริงๆเลยครับ อ่า เราใส่ไปพอประมาณก่อนนะ ถึงไหนเรามาทำการชิม อ่าถึงใส่น้ำปลาเพิ่มความหอม หนึ่งรอบ ถึง ปิดตายด้วย ตอนน้อมปักกี้ ใส่วังไปเลยครับอืม นาน เลยครับเลซี่สันกับไอ้ยานี่ครับ นี่ ต้มแซ่บเนื้อ ไอ้ยาสูตรพริกแห้งย่าง อืม ไป ทำการจิ้มกันเลยวะ หยวบหยวบเลยครับผมเมนูนี้ผมบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะเห็นเมนูซักกับเกลมนักอิดนะเราเอาเอาใจ วันหยุดยาวเพื่อใครมีไอเดียไปทำให้ครอบครัวกินกับ ฮ่ายเฮืออะไรใครย่อยกันเลยไปเลยกับผมว่าให้ได้กิน เนี่ยนี่ครับ ฮ่าย ต้มแซ่บ น้ำใสสูตรพริกแห้งย่างทำการจิ้มกับผม อือหือ ไอ้ยาได้แรงนะครับผม อืม กินข้าวแล้ววะครับผม